อ่าอันนี้สิงโตครับลูกลูกชายใบหยกครับ อ่าผสมจริงอยู่ กับบ้านสองพันครับผม ใกล้ไกลก็ขอตามระยะทางนะครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราจะพาพี่น้องมาพ้อกับพ่อพันธุ์ในตำนานอีกตัวหนึ่งนะจ้ะ พ่อพันธุ์ในตำนานที่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกสื่อปานใด งานการส่งลูกบ่ธรรมดา สวัสดีจ้าพี่
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับพี่น้องนะจ้ะ
อ่าอ้วนครับ
พี่อ้วนนะจ้ะ อันนี้เราอยู่บ้านใดจ้ะ
บ้านท่าเสียวครับ
จ้ะ
ตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงครับ
จ้ะ ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้นะจ้ะ
อ่าศูนย์แปดสี่ครับ
จ้ะ
หนึ่งสามห้า
จ้ะ
เก้าสี่หนึ่งสามครับ
แนะนำพ่อพันธุ์ตัวนี้ให้พี่น้องฟังหน่อยจ้ะ
อ่าอันนี้สิงโตครับลูกลูกชายใบหยกครับ
ตอนนี้สิงโตอายุเท่าใดแล้วจ้ะ
อ่าเจ็ดปีครับ
ความสูงเท่าใดจ้ะ
ร้อยหกสิบครับผม
ความสูง
ครับ
ตอนนี้เปิดรับผสมจริงแล้ว
อ่าผสมจริงอยู่ กับบ้านสองพันครับผม ครับผม
ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยู่แถวนี้ที่อยากผสมมีรถบริการ
อ่าครับผมคันส่วนมากก็เอารถ เอาตัวเมียเขามาบ้านนะครับ ใกล้ไกลก็ขอตามระยะทางนะครับ
จ้ะแต่ว่าค่าผสมแค่สองพัน
ครับผม ครับผมสองพันครับ
อันนี้ประกันให้จักเที่ยจ้ะ
สามเที่ยครับ
สองพันบาทประกันสามเด้อ
มาลูกมามามา
นี่พี่น้อง ถ้าเกิดพี่น้องสนใจอ่านำแม่ควายมาผสมขอเบอร์อีกรอบนึงนะจ๊ะ
อ่าศูนย์แปดสี่ครับ
จ้ะ
หนึ่งสามห้าครับ
จ้ะ
เก้าสี่หนึ่งสามครับ
จ้ะ สิงโตนี่เขาจะเด่นจั่งใดจ้ะ
อ่า เบิ้งแล้วมันกลมกลืนอยู่อะครับผมอืม
แล้วแล้วลูกเพิ่นที่ส่งมาส่วนใหญ่นี่เป็นจั่งใด
อ่าลูกส่วนมากก็ถือว่าโอเคครับผ่านผ่านสุดโตอยู่ครับ หลักล้านกันหลายตัวอยู่ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งที่ว่า
ครับ
ลูกสิงโตในคอกพร้อมแล้วจ้ะ
ครับสวัสดีครับ